นิดนึงถ้าหนูสามารถ control เสียงได้นะ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้จนจบ ตอนท้ายๆเริ่มเบาเป็นอย่างเงี้ยจนจบมันก็เลยทำให้กราฟมันประหลาดอยู่เพลง แต่ถ้าเกิดว่าช่วงหลังจากที่หนูร้องด้านนู้นแล้วเป็นอย่างนี้ หลังที่มันบิ้วขึ้นกลับมาตรงขาไมค์อีกที น้อยๆเขย่าที่ขาแล้ว control เสียง แล้วจบปุ้มแบบเมื่อกี้นี้ ก็ perfect ค่ะ นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะของเจนในเรื่องของ movement อย่างเดียวอ่ะฮะ
คุณเงาะฮะ
โอเค เดี๋ยวนะ จดไว้เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันโอ้โห
มุกมีปัญหาที่ตานะคะ คือร่างกายหนูสวย แต่ตาหนูมันไม่เซ็กซี่ตามร่างกายหนูเลยนะคะ เราครูชอบที่เมื่อกี้ครูเจพูดมากว่าไอตอนสุดท้ายอะคือ beat มันขึ้นแล้วอะ เพลงนี้ มันกำลัง celebrate ความรักของมันอยู่ มันกำลังเฉลิมฉลองความรักมัน believe in love อะค่ะ มันพูดนะคะแบบว่า when angels fall in love heaven knows เงี้ยค่ะ does it show โอ้โห มันสั่นสะเทือนไปถึงสรวงสวรรค์นะความรักของฉัน แต่มันคือแบบ ฉันก็ไม่ได้อะไรมากก็ดีมีความรักอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคะ ตอนนี้มันไม่มีภาวะนั้นจริงๆมันไม่จำเป็นต้อง หมุนติ้วติ้วอย่างที่ครูเจบอกคือหนูยืนนิ่งๆ แล้วแบบว่าปังปังแล้วชี้ไปที่คนแบบว่าลุกขึ้นมาเต้นกับหนูเลยมา celebrate กับความรักของหนู มันก็คึกขึ้นมาได้อันนั้นที่หนึ่งนะคะ เริ่มสำคัญอีกเหมือนกันจังหวะที่แบบ ทุกคนเป็นปัญหาเดียวกันหมดเลยคือ ยังไม่ทัน อยาก celebrate แล้วก็ดันมาขอให้เขา celebrate นะคะ มันคือบทพูดนะคะ บทเพลงนี่มันคือ monologue บทพูด ฉะนั้นมันต้องรู้สึกทะลักทะล้นจนพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้จึงออกมาเป็นเสียงเพลงนะคะฉะนั้นครูไม่เห็นความรู้สึกทะลักทะล้นจนเป็นคำพูดไม่ได้ของใครเลยนะคะฉะนั้น ก่อนมาเนี่ย มุกลองหลับตาแล้วแบบลืมตาปึ้งขึ้นมากดหน้าลืมตาปึ้งให้ครูดูทีสิคะกดหน้าสิคะแล้วลืมตามาแล้วจิกมองที่ครูว่าโถแม่คุณเอ้ยเห็นไหมโถแม่คุณง่วง หนู <laughs> ฝึกนะลูกฝึกนะคะ กดหน้าไว้มองหาจุดหนึ่งจุดปุ๊บแล้วก็ปึ้งลืมแค่ตาขึ้นมาไม่ต้องฮือขึ้นมาด้วยไม่เอา หัดใช้ตาให้เป็นลองดูนะคะ ใช้วิธีนี้นะลูกฝึกเลยทั้งคืนเนี่ยนั่งหาเพื่อนเนี่ยเอาเจ้าแม็กไปนั่งส่องด้วยก็ได้ นะ ให้เราเป็นแบบมองที่อื่น มองที่นี่ มองที่อื่น มองที่นี่ให้มันมีแบบโฟกัสตาเพราะตาหนูตอนนี้มันแบบลอยมากๆนะคะ แล้วเพลงนี้มันเป็นโหคนกำลังแบบอยากเฉลิมฉลองกับความรักของเขานะคะ Energy เราสอนทำกันไปแล้วแล้วหนูก็ไม่เอามาทำที่นี่ ให้กระโดดก่อนทำให้ตัวเอง energy ขึ้นมาก่อนเพราะเพลงนี้มัน energy ต้อง boost ขึ้นมานะคะ ประโยคที่หนูพูดว่า set me on fire ค่ะศูนย์ set me on fire ของเขามันแปลว่าคือทำให้ฉันแบบโหลุกโชติช่วงแต่ของหนูคือ set me on fire เผากูทีไปแล้ว
จริงๆไม่หรอกมันทำให้ฉันรู้สึกเร่าร้อน
ไป มันคือแบบ นึกออกไหมคะ น่ะมันคือ set me on fire come on baby อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ แต่ของหนูมันแบบ set me on fire อย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะลูกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการมองของหนูเวลาที่หนูมองคนดูอะค่ะ หนูมองแบบไม่มีเหตุผลเลย หนูมองเพราะต้องมอง แต่หนูไม่ได้มองเพื่อสื่อสาร หนูมองครูประมาณวิเดียว หนูมองมาปุ๊บแล้วหนูก็ไปเลย หนูไม่ได้มองมาเพื่อที่จะบอกว่าครูคะลุกขึ้นมาเต้นกับหนูสิคะมา celebrate ความรักกับหนู ไม่มีนะคะอันนี่คือสิ่งที่ต่างว่าทำไมที่ตอนที่คิวมองแล้วมันมองแล้วมันมีลากเพราะมันกำลังสื่อสารกำลังมันยังพูดกับคนนี้ไม่จบอ่ะ นะถ้าเกิดสมมติครูพูดกับมุกแล้วบอกว่าเออเนี่ยมุกแล้วเนี่ยมุกก็ทำนั้นไปนะแล้วก็มุกก็เต้นอย่างนี้นะลูกมันก็ไม่มีใครอยากจะคุยด้วยถูกไหมคะนั้นเราคุยกันจนจบแล้วเราถึงเปลี่ยน ทุกการมองมีความหมายนะคะ
เราก็พยายามจะ อย่างนี้ มุกก็มองเหมือนกันจึ๊กแล้วก็ผ่านไป โดยที่ การมองของมุกแค่มองแต่ว่าไม่เห็น เห็นคนดูด้วยลูกแล้วก็ใช่ไหมเราจะชวนเขามาสนุกกับเราใช่ไหมมา celebrate กับเรา energy ของมุกทั้งเพลงจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยแต่จริงๆ มันมีได้อะความอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คุณครูมีไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรให้เพียงแต่ว่า อยากจะเตือน อยากจะเตือนไว้เท่านั้นเองว่า เหตุการณ์อย่างเนี้ยการใช้เสียงไอ้ที่ bleeding ที่เลือดที่ออกทางเสียงตรงนี้นะครับเป็นอันตรายอย่างยิ่งกับการใช้กับการร้องเพลงเพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการอย่างนี้แล้วถ้าตั้งสติให้ดีๆรูดซิปปากให้สนิทถ้าเป็นไปได้ให้จดแล้วก็บอกเพื่อนแม้แต่จะสั่ง backing track ว่าเรา track ที่หนึ่งค่า-1ก็ไม่ควรพูดแม้แต่คำพูดเดียวก็ยังไม่ควรจะพูดเลยแล้วกระซิบก็ไม่ได้ด้วยเอา track ที่หนึ่งไม่ได้ด้วยห้ามกระซิบเด็ดขาดเลยครูขอว่าเป็นอันเนี้ยว่าครูเคยเป็นลักษณะแบบนี้มาสองครั้งสองคราวอย่าให้เป็นนะครับวันนี้หยุดใช้เสียงโดยสิ้นเชิงวันนี้อย่าพูดกับเพื่อนจะใช้เพื่อนจะอะไรก็แล้วแต่นะขอเขียน เราไม่ได้เพื่อนคุยกับน้องได้กับมุกได้เพราะว่า เราพูดได้นะเพื่อนนะเพื่อนพูดได้ไม่ต้องไปทำใบ้เหมือนเขาเดี๋ยวเราจะสับสนนะว่าพอเห็นเขาใบ้มาแล้วเราจะใบ้ตามนะไม่ใช่เพราะฉะนั้นอย่าใช้เสียงในวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้เสียงได้หรือเปล่าพรุ่งนี้เข้ามาดูอีกทีหนึ่งคิดว่าวันเสาร์น่าจะดีขึ้นได้แต่ทานยากับที่คุณหมอให้มาอย่างเคร่งครัดแล้วก็ต้องนอนหนูนอนหลับไหม หลับนะครับโอเคดีมากและคิดว่าหยุดพูดได้แน่นอนนะสนิทนะไม่พูดต่อไปเลยนะครับห้ามพูดโดยเด็ดขาดเพื่อนอย่าชวนมุกพูดนะครับ แต่เพื่อนนะพูดก็จะไม่ต้องพูดมากด้วยระวังนะเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้นะครับ
เพื่อนก็ระวังเพื่อน
เตือนตัวเองนะครับเตือนตัวเองด้วยและการพูดด้วยเสียงที่เชสไว้ที่ไม่แข็งแรงเป็นที่มาของ อย่างเงี้ยอันตรายมากๆนะครับผมโอเคเตือนไว้ระหวังว่าวันเสาร์คงจะหายดี
เป็นกำลังใจให้
ที่คุณครูโรจน์เตือนไว้เพราะธรรมชาติของเส้นเสียงเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเมื่อเราทำให้มันเกิดเสียงขึ้นมันจะสั่น ไอ้แผลที่เกิดขึ้นมันก็จะไม่หายสักทีใช่ไหมมันจะเลือดไหลอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นหยุด ไม่หัวเราะไม่ อะไรเลยเพราะไม่งั้นมันจะสั่นหมดต้องทำนิ่งๆเฉยๆดีดีสิอีกเป็นการฝึกสมาธิของเราในความมั่นคง ในความที่ใครพูดอะไรเรารับรู้นะแต่ว่านิ่ง อ่ะทีนี้มาเข้าสู่การแสดงจะบอกว่ามุก V1 กับเอม V12 เนี่ยมีอะไรที่คล้ายกัน คือมันมีความเป็นผู้หญิงสูงมากอะในท่าทางอะแล้วหนูเนี่ยอาจจะเหนือกว่าเขานิดนึงด้วยซ้ำไปเพราะอะไรไหมท่าของหนูมันลื่นไหลคือมันไม่มีอันนี้ยังมีแบบว่าหยุดหยุดอ่อยๆแล้วขึ้นมาแรงแต่ของหนูเนี่ยมันลื่นไหลไปได้ตลอดแต่อย่างที่ครูเจบอกว่ามันผิดที่มัน reverse มันควรจะเริ่มที่แบบว่าอ่อยๆแล้วค่อยแรงขึ้นทีหลังและแรงที่สุดกระเด้งใส่หน้าคนปึ๊กจบเลยนั่นแหละมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ทีนี้มันดันปึ๊บคนดูตกใจแล้วฉันไม่ตั้งไว้อะไรลอยใส่หน้าฉันไม่ทันดูต่อแล้วหนูก็จนอ้าวจบแล้วเหรออะไรเงี้ยหนูต้องไปกลับทางของมันกลับทางของมันซะแล้วก็ท่าของหนูมันสวยแต่อย่างที่ครูเงาะบอกมันขาดชีวิต คือมันไปเป๊ะอ่ะเหมือนกันเลยกับเอมเป๊ะเป๊ะแต่มันขาดชีวิตถ้าเดินเหมือนนั้นเป๊ะคือเดินจึกจึกจึกใช่ครับแต่ในเดินนั้นน่ะมันไม่บอกอะไรว่าฉันเดินมาทำไมเช่นหนึ่งกูจะกินมึงแล้วนะสองเอาสิสามมาไหม คือมันต้องมีอะไรบางอย่างอ่ะที่บอกเหมือนลืมตาที่ครูบอกลองไปฝึกลืมตาคือลืมปั๊บฉันจะกินเธอแล้วนะ
ปึ้ง
มันคือมีอะไรบางอย่างคือหนูต้องใส่ inner ข้างในเข้าไปข้างในเพราะการร้องที่ไม่มี inner ตอนเนี้ยขอบอกว่าหลายคนนะขาด inner ไม่มีสาระไม่มีสารที่อยู่ในสิ่งที่ร้องมันคือร้องได้แต่ไม่ใช่ร้องเป็นคนที่ร้องเป็นตอนนี้นับคนได้ ต้องระวังเพราะว่าถ้าคอนเสิร์ตที่เราออกมาวันเสาร์แล้วมันไม่จับใจคนดูเนี่ยคนมันจะไม่อยากดูต่อมันต้องทำให้คนอยากดูต่อและอยากเชียร์เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะให้คุณครูเขาเลือกด้วยว่าใครคือโชว์ที่ดีสุดในวันนี้อาหันหน้ากลับไปทางโน้นไป ก็เธอไปทางโน้นหันหน้ากลับมาทางนี้กลับมาทางนี้ เดี๋ยวจะให้คุณครูแต่ละคลาสสรุปให้เด็กๆฟังด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการแสดงในวันนี้ อ่ะ นั่งลง
มาแล้ว กลิ่นมันเข้า มันแอร์ล้วนมาหมดอะ
แล้วก็ขอเชิญคุณครูตั้งแต่ฟากนู้นเลยคลาส acting ให้สรุป
ภาพรวมก่อน
ภาพรวมของ
ยังไม่ต้องบอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะก็ เป็นความรับผิดชอบของฝั่งครูเองนะคะที่จะต้องทำให้หนู รู้สึกให้ได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอกับ คุณครูอีกสองท่านจะมาแก้ตรงนี้โดยเฉพาะนะคะสำคัญจริงๆนะลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ไปแล้วค่ะ เอาไปทำ ก่อนไป อย่าให้ครูต้องเตือนทุกครั้ง เมื่อกี้พอออกเดินไปก็ต้องไล่ตะโกนตามสมาธิสมาธิ บิ้วตัวเองไปเลยบิ้วตัวเองไปเลยไม่เอาตั้งแต่พอรู้ว่าเป็นเราเดินปุ๊บ9 1 2 3ภาพค่อยๆขึ้นความรู้สึกต้องมาฉันกำลังสื่อสารอะไรนะคะใครวันนี้กลับไปเลยนะคะพรุ่งนี้ต้องมาดูตรวจสอบการบ้านนะคะในกระดาษเพลงของตัวเองจะต้องมาเขียนแล้วนะคะว่าท่อนนี้คุณดีไซน์ว่าคุณจะร้องให้ใครฟังคนดูหรือคนในจินตนาการนะคะ สิ่งที่ครูเอ๋บอกว่าเวลาที่ร้องซ้ำๆ1 2 3คุณจะสื่อสารแตกต่างกันยังไงเขียนมาให้หมดเลยนะคะ